ทีนี้เวลาเราสมัครอะค่ะ วันที่สมัครนะคะครูแอมมี่เขียนเลยค่ะ เจ็ดถึงยี่สิบแปดมีนาคม หกแปด วันที่สมัครนะคะ รับสมัครทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์รับหมดเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามรับหมดค่ะ อย่าไปฟังใครนะคะ ตอนนี้มีข่าวลือใน TikTok กันแล้วนะ บอกว่าเขาปิดรับสมัครเสาร์อาทิตย์เขาปิดเอ่อหลังสี่โมงเย็นเขาปิด อย่าไปเชื่อเขาค่ะ ไม่จริงนะคะ เขาไม่ได้หยุดรับสมัคร คือในเว็บเนี่ยเขาเปิดรับสมัครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะทุกคนค่ะ แล้วครูแอมมี่อยากจะอยากจะแบบตะโกนบอกทุกคนนะคะ วันแรกไม่ต้องรีบสมัครเธอ เอาทำไมอ่ะ เพราะว่าวันแรกเว็บล่ม อันนี้พูดเลย จากประสบการณ์ทุกปี ปีหกสี่เว็บเน่า เน่าคือแบบเปิดรับสมัครประมาณเก้าโมงเช้าสิบโมงทุกคนมาบ่นบ่นเต็มเลยบ่นเต็มฟีดเลย เว็บล่ม เว็บเน่า แนะนำนะคะ จากประสบการณ์นะคะ ที่พาลูกศิษย์สอบมาหลายสนาม ให้สมัครตอนประมาณห้าทุ่มเป็นต้นไป ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งเว็บจะโล่งโปร่งสบาย ตีสี่นี่คือเว็บโล่งเลยคุณสมัครคุณจะไม่มีปัญหานะคะ อันนี้คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่สอง พิมพ์เลยนะคะ ใช้คอม เวลาสมัคร อันนี้ขอเตือนจากประสบการณ์เหมือนกันนะคะ มีคนมาร้องไห้ให้หนูฟัง มีคนร้องไห้บอกว่าครูแอมมี่ค่ะ หนูพิมพ์สะกดเอ่อนามสกุลผิด ผิดได้ไงอะลูก อ๋อ หนูใช้มือถือจอเล็กๆค่ะ หนูไม่เห็นหนูเลยทาง ทางแล้วหนูก็เผลอไปกดโดน จะบอกทุกคนนะคะ ท้องถิ่นรอบนี้ สมัครโหดกว่าสอบ เพราะอะไรรู้ป่ะ เขาบอกว่าคุณมีโอกาส submit เอกสารท้องถิ่นได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าคุณกรอกผิด ก็คือผิดเลย ชีวิตเปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้น แนะนำใช้คอม ใช้คอมพิวเตอร์ รบกวนพิมพ์นะคะ ใช้คอมในตอนสมัคร เท่านั้นนะ ห้ามใช้มือถือ เพราะจอมือถือมันเล็กจนเกินกว่าเราจะเห็นอะไรได้ ให้ใช้คอม เพื่อให้เห็นจอใหญ่ๆเลยค่ะ ใครจะสมัครแบบทีวีครูไม่ห้ามค่ะ เอาจะเอาทีวีก็ได้ค่ะ ให้ใหญ่เข้าไว้ก่อนนะคะ เห็นชัด และต้องอัปโหลดไฟล์เอกสาร ทุกคนฟังนะคะ ไฟล์โหลด อัปโหลดในรูปแบบของ พี ดี เอฟ ไม่เขาไม่รับเป็นแบบว่าเออรูปถ่าย JPEG พี เอ็น จี เขาไม่รับนะคะ เขารับทุกอย่างในนามสกุลเดียวคือ พี ดี เอฟ เท่านั้นจ้ะ จะมาบอกว่าอย่างอื่นไม่ได้นะคะ อ่ะเข้าไปที่กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย อันนี้คือเรียกว่ามาถูกนะคะ เอกสารสำหรับประกอบการสมัคร ขออนุญาตนะคะ ระหว่างครูแอมมี่พูดไปกลัวทุกคนหลับ เปิดเปิดเสียงขันทิเบตไปด้วย จะได้ตื่นนะคะสไตล์ครูแอมมี่จะเป็นแนวๆเนี่ยค่ะเหมือนสักพักจะเข้าโบสถ์แล้วนะคะจะจะอยู่ในวัดแล้ว คือรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก ไม่สวมหมวกนะคะไม่สวมแว่นดำและพื้นหลังจะต้องเป็นพื้นสีพื้นพื้นมีนะบางคนเอารูปให้ครูแอมมี่ดูตลกมากเลยค่ะพื้นหลังสีอะไรรู้ป่ะ โอ้โห ลายเหมือนกระดาษห่อของขวัญเด็กอะข้างหลังนี่คืออย่างลายแล้วบอกทำไมสมัครไม่ได้ เอ้าก็เขาบอกว่าให้มันเป็นสีพื้น แล้วเวลาถ่ายรูปอันนี้ครูขอไหว้แล้วค่ะ อย่าถามข้าพเจ้าอีกนะคะว่ารูปถ่ายแบบนี้ใช้ได้ไหม เรา เราเป็นเพจติวนะคะเราไม่ใช่ศูนย์หน่วยสมัครสอบอย่ามาถามพวกเราอีกนะคะครูไหว้และสงสารแอดมินเขาเถอะนะทุกวันนี้แอดมินตอบเรื่องอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับการติวเลยขอร้องนะคะอย่าถาม รูปถ่ายหน้าตรงนะคะฟังนะกรุณาถ่ายให้เหมือนหน้าท่านที่สุด ห้ามเอารูปถ่ายไปรีทัชหน้าเด็ดขาด เพราะมีคนบอกว่าหนูไปจ้างร้านแต่งรูปแต่งซะจะไม่ใช่หนูเลยทีนี้พอเข้าห้องสอบกรรมการไม่ให้เข้าบอกแกเป็นใคร อันนี้ไม่ได้ห้ามนะคะรูปต้องถ่ายไม่เกินหกเดือนขนาดหนึ่งนิ้วดีสุดเอามือถือถ่ายเองนะ นะแล้วก็สองนะคะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนที่ไม่หมดอายุใครบัตรหมดอายุไปรีบไปต่อบัตรนะ สามสำเนาทะเบียนบ้าน นะคะสี่สำเนาใบปริญญาบัตรแต่ถ้าปริญญาบัตรท่านไม่มีมีบางคนปริญญาบัตรหายให้ทำแบบนี้ เป็นหนังสือรับรองวุฒิที่มันจะมีชื่อปริญญาค่ะว่าจบวุฒิอะไรมาเพราะทำไมอ่ะเขาจะเช็ควุฒิไงคะในตอนสมัครนะแล้วก็ขอทรานสคริปต์ ทรานสคริปต์ภาษาไทยเท่านั้นทุกคนพิมพ์ตามทรานสคริปต์ภาษาไทยเท่านั้นมีนะคะบางคนจบมหาลัยเอ่อนานาชาติจบต่างประเทศมา ถ้าเกิดว่ายื่นทรานสคริปต์เป็นภาษาอังกฤษอะค่ะเจ้าหน้าที่อะเอ่อของท้องถิ่นอะเขาจะตรวจเอกสารไม่ได้ แนะนำให้เป็นภาษาไทยเอาแล้วทำยังไงจะแปลที่ไหนแปลได้จากหน่วยงานที่เป็นมหาวิทยาลัยรัฐ รับแปลเช่นจุฬาคณะอักษรศาสตร์จุฬารับแปลค่ะ รีบดำเนินการติดต่อต้องรีบทำให้เสร็จภายในวันสุดท้ายที่รับสมัครสอบคือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม มันเหลือเวลาตั้งหลายวันท่านรีบไปแปลทรานสคริปต์ด่วนเอกสารตัวไหนท่านไม่ครบรีบตามหาให้ครบนะคะเพราะเตือนแล้ว ต่อไปค่ะเอกสาร ประกอบการสมัครนะคะเอกสารพวกใบอนุญาตประกอบ วิชาชีพต่างๆฟังนะคะใครที่อยู่ครูผู้ช่วยใบประกอบวิชาชีพครูต้องไม่หมดอายุหรือหลักฐานที่ครุสภาคือใบ พี ใบ พี อันนี้ได้กับตัวที่สองนะคะใครจบวิศวกรรมควบคุม ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าโยธาสุขาภิบาลใบอนุญาตวิศวกรรมควบคุมท่านต้องห้ามหมดอายุ ใครหมด ไม่ได้นะต่อค่ะสถาปัตย์ควบคุมนี่พวกเนี้ยค่ะต้องมีใบใครใบใบหมดอายุไม่รู้ต้องไปไปต่อค่ะนะคะ ค่าธรรมเนียมสอบค่าธรรมเนียมสอบจะมีราคาสี่ร้อยสามสิบบาทต้องจ่ายทุกคนค่ะท้องถิ่น แบ่งเป็นค่าสมัครสี่ร้อยค่าอินเทอร์เน็ตสามสิบบาทอีกเรื่องหนึ่งที่ขอเตือน รอบนี้ต้องมั่นใจ ภาษาอังกฤษนะจ๊ะ ใครที่บอกว่าหนูอังกฤษ a bat rat cat หนูแปลไม่ได้หนูไม่รู้เรื่องหนูอังกฤษวนไปวนมาแล้วหนูแบบ จะทิ้งฟังนะคะขออนุญาตพูดตามตรงนะคะขอถ้าใครจะทิ้งอังกฤษ พูดจริงๆนะคะ อย่าจ่ายเงินสี่ร้อยสามสิบเลยดีกว่าเสียดายตังค์ เอาตังค์ไปกินหมูกระทะดีกว่า เพราะว่ารอบนี้ท้องถิ่นถ้าจะผ่านท้องถิ่นต้องภาษาอังกฤษเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบ คะแนน ถ้าคุณคิดจะไปกาดิ่งไปกาไปทิ้งอังกฤษเล่นๆ เก็บตังค์สี่ร้อยสามสิบบาทกลับบ้าน อย่าลงสมัครท้องถิ่น เพราะรอบนี้ด่านแรกคือภาษาอังกฤษท่านต้องได้เกิน สิบ คะแนน น้อยกว่านี้ไม่ได้ โอเคนะคะ เขตที่จะเปิดรับสมัครสอบแข่งขันทั่วประเทศมีทั้งหมด สิบ เขต นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดมันจะมีภาคกลาง สาม เขตภาคตะวันออกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครอยากย้ายกลับบ้านใครอยากอยู่แถวบ้านแนะนำให้เอ่อเดี๋ยวครูแอมมี่จะเปิดเลยค่ะว่าเอ่อตำแหน่งที่แต่ละภาคเปิดอะไรบ้างซึ่งเป็นที่นี่ที่แรกที่ทำขนาดนี้นะคะ เงื่อนไขการสมัครนะคะทุกคนจดเลยนะ สมัครทางอินเทอร์เน็ตได้แค่ครั้งเดียว ไม่ใช่ท่านบอกว่าอุ๊ยวันนี้มากรอกเอกสารอยู่สามบรรทัดเออแล้ววันรุ่งขึ้นหนูจะกรอกใหม่อีกสักห้าบรรทัดแล้ววันมะรืนเอ่อข้าพเจ้าจะมากรอกใหม่อีกนิดนึงไม่ได้ค่ะถ้าเข้าเข้าได้แค่ครั้งเดียว แล้วถ้าเกิดว่ากรอกผิด จะเกิดอะไรขึ้น ท่านจะไม่สามารถแก้ไขข้อความอะไรได้ได้ใดๆได้ได้อีกเลย มันเหมือนกับเว็บมันจะล็อกอะ เพราะฉะนั้นนี่คือขอเตือนนะคะ ถ้า วันนี้ท่านไม่ฟังคลิปนี้สิ่งที่พลาดหนักมากคือท่านจะ พลาดเรื่องการเตรียมเอกสาร ลืมบอกไปนะคะที่ท่านต้องเตรียมคือเอกสารทางทหาร ใครนะคะที่อยู่เอ่อเป็นนายช่างตำแหน่งคือส่วนใหญ่คุณผู้ชายอ่ะหรือใครที่จะสอบตำแหน่งเอ่อนักวิชาการหรืออะไรพวกนี้ค่ะฟังนะคะใครมีเอกสารทางทหารดังต่อไปนี้สดแปดหนังสือสำคัญสดเก้าหรือสดสี่สิบสามอย่างใดอย่างหนึ่ง ฟังนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งท่านต้องนำมาสแกน แล้วเซฟเป็น พี ดี เอฟ เท่านั้น ไม่สแกนแล้วไม่แนบไปเขาจะหาว่าท่านหนีทหารนะคะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตอนที่แบบบรรจุแต่งตั้งอะไรเอ่ยใดเขาคงไม่อยากกังวลเรื่องนี้ ท่านต้องแนบอีกอันนึงค่ะใครนะคะที่ทรานสคริปต์สมัยเรียนจบมา แล้วมันไม่ตรงกับนามสกุลณปัจจุบันเพราะคุณแต่งงานแล้วใช้นามสกุลตามสามีกรุณาแนบใบสำคัญการสมรสหรือใครเปลี่ยนชื่อนามสกุล คือไม่ว่าเอกสารบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหรืออะไรถ้าชื่อท่านไม่ตรงกันนะคะท่านจะต้องแนบหลักฐานการเปลี่ยนชื่อหรือแนบหลักฐานการสมรส สแกนนะคะสแกนแนะนำว่าให้สแกนหน้าและหลัง ไม่ใช่สแกนหน้าอย่างเดียวนะสแกนหน้าและหลัง แล้วเซฟเป็นไฟล์เดียวกันแล้วตั้งเป็นชื่อ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ถ้าเกิดท่านฟังนะคะและขนาดของไฟล์ ให้อัปโหลดขนาดไม่เกินหนึ่งเมกะไบต์นะคะ ถ้าท่านอัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ขนาดเกินหนึ่งเมกะไบต์เว็บมันจะไม่รับ เว็บมันจะทิ้งคือเว็บของท้องถิ่นมันจะดีดทิ้งแล้วบอกว่าท่านน่ะไม่ได้แนบ วิธีนะคะแนะนำให้เข้าไปที่เออมันจะมีเว็บไซต์ที่ย่อขนาดเอกสาร เดี๋ยวเดี๋ยวพอถึงใกล้ๆ อยากให้ครูแอมมี่ทำไหม คลิปย่อเอกสารย่อเอกสารคือท่านมีไฟล์ใช่ไหมเวลาสแกนอะไฟล์มันใหญ่มากใช่ไหม พี ดี เอฟ อะมันต้องเข้าไปที่เว็บเพื่อย่อเอกสารให้หนึ่งไฟล์หนึ่งชื่อขนาดไม่เกินหนึ่งเมกะไบต์ โอเคไหมและที่สำคัญที่ต้องบอกกับทุกคนตัวตะโกนดังๆเลยคือ ท่านจะต้องเขียนคำรับรองว่าสำเนาถูกต้องด้วยปากกาสีน้ำเงิน พร้อมเซ็นชื่อและเขียนตัวบรรจง พร้อมเขียนวันที่พร้อมเขียนชื่อและตำแหน่งที่สมัครสอบกำกับไว้ทุกหน้า ถ้าเราไม่เขียนแบบนี้เกิดอะไรขึ้นเจ้าหน้าที่ก็แค่ทิ้งเอกสารคุณไงคะคุณก็แค่สมัครสอบท้องถิ่นไม่ผ่านไงคะ ชัดเจนนะอุ้ยทำไมรอบนี้ท้องถิ่นแบบ วันที่ลงวันไหนวันที่ลงวันที่ท่านจะอัปโหลดเอกสารค่ะ ก็คือวันที่ท่านสมัครสมมติท่านสมัครวันที่ยี่สิบมีนาถูกไหมท่านต้องเซ็นเอกสารคือยี่สิบมีนาเพราะฉะนั้นก่อนจะสแกนก่อนจะอะไรครูขอขออนุญาตนะคะแอมมี่ขออนุญาตแนะนำ กรุณาตั้งสติ ตั้งสติเลยค่ะ มีเอกสารอะไรบ้างหนึ่งรูปถ่ายสีหน้าตรง สองสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสแกนเก็บไว้นะคะแล้วตั้งชื่อไฟล์ให้เรียบร้อยว่าไฟล์นี้คือรูปถ่ายไฟล์นี้คือบัตรประชาชนไฟล์นี้คือทะเบียนบ้านไฟล์นี้คือสำเนาปริญญา ทำสแกนตั้งแต่ตอนนี้เซฟไว้ในคอมจัดโฟลเดอร์ให้เรียบร้อยโฟลเดอร์สมัครท้องถิ่นค่ะ สำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ อ่ะแล้วต้องมีนะคะเอกสารทางทหารหนังสือสำคัญสดแปดหรืออะไรอย่างใดอย่างหนึ่งท่านต้องมีสำเนาอื่นๆใบสำคัญแนบเจ็ดเอกสารเจ็ดตัวนี้แนบเป็นไฟล์ขนาดไฟล์ อ่ะถ้าเกิดเราเซ็นตั้งแต่วันนี้แล้วลงวันที่เจ็ดมีนาคมอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าวันที่ท่านสมัครก็ต้องสมัคร อ่ะประมาณหลังเจ็ดเอ่อเจ็ดมีนาคมอ่ะพอได้ เซ็นนะคะการเซ็นทวนนะคะ เซ็นว่าสำเนาถูกต้อง เซ็นชื่อเซ็นชื่อตัวบรรจงเขียนวันที่เขียนชื่อตำแหน่งที่ท่านสมัครถอบเขียนทุกหน้าที่เป็นเอกสารเจ็ดตัวนี้ เขียนไม่ครบอันนี้ไม่รู้นะคะ เขียนไม่ครบอันนี้ไม่รู้นะคะอืม โอเคผ่านนะคะ แล้วอันอีกอันนึงการเลือกสมัครสอบนะคะทุกท่านขาเลือกได้แค่หนึ่งตำแหน่ง เลือกได้แค่ตำแหน่งเดียวและเลือกได้หนึ่ง หนึ่งภาคหรือหนึ่งเขต เมื่อท่านติ๊กไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นเวลาติ๊กให้ตั้งสติดีๆมีนะคะมีคนมาร้องไห้ครูแอมมี่ฟังรอบที่แล้ว เออ บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เรื่องเซ็นเนี่ยเดี๋ยวครูแอมมี่เขียนให้เป็นตัวอย่างนะคะ มันไม่ได้กำหนดค่ะว่าจะต้องเขียนมุมบนขวามุมบนซ้ายเอาเป็นว่าเขียนมุมใดมุมหนึ่งที่มันเห็นชัดเจน เขียนหรือถ้าเกิดท่านเอ่อจะสบายใจบางคนไม่สบายใจไงเอ่อเหมือนเคยเห็นเวลาเราเซ็นทับ ขีดคาดเอกสารได้ไหมก็ได้คือเหมือนกับว่าขีดคาดเอกสารเพื่อไม่ให้เขาอะไม่ให้เจ้าหน้าที่อะค่ะเขาเอาเอกสารเราแอบไปทำอะไรเก็ตไหมคะ ขีดข้อมเอกสารเหมือนเอกสารที่แบบ เอ่อใช้ในการสมัครสอบท้องถิ่นเท่านั้นอาจจะเขียนก็ได้อะ ใช้ในการสมัครสอบท้องถิ่นตำแหน่งนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็สำเนาถูกต้องชื่อวันที่ เออนะคะแล้วก็เซ็นตัวบรรจงด้วย แนะนำให้ใช้ปากกาสีน้ำเงินห้ามใช้ปากกาสีดำในการเขียนสมัครที่ตัวเอกสารท้องถิ่นเพราะถ้าท่านใช้ปากกาสีดำเขาจะมองว่าท่านแอบไปปริ้นหรือซีล็อกมา เจ้าหน้าที่จะไม่เชื่อใจท่านต้องใช้ปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นนะคะฝากเตือนทุกคนเลยใช้ปากกาสีน้ำเงินในการสมัครท้องถิ่นห้ามใช้ปากกาสีอื่นนะคะสีดงสีแดงไม่เอา เพราะเราไม่เราสมัครงานเราไม่ได้เล่นนะคะ การเลือกสอบ มีเคยมีคนเคยเจอมาแล้วนะคะ เคยเจอเหตุการณ์ร้องไห้ค่ะพี่เดอยเคยเจอว่า สมัครตั้งใจจะไปลง จะไปลงตำแหน่งนี้แต่หนูตาลายค่ะหนูผิดตำแหน่ง ติ๊กผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะครูขอเตือน ติ๊กผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะครูบอกว่าไม่สนุกนะเนี่ย เช่นสมัครอยากจะสมัครนายช่างอะไรวะวิศวกรปฏิบัติการแต่หนูสามารถไปติ๊กเป็นอะไรนะ นักสันทนาการครูบอกเลยนะตำแหน่งงานคนละชนิดเลยนะ จากจะเป็นวิศวกรนี่กลายเป็นการเถิดเทิงเลยนะสันทนาการไปเต้นมันไม่ใช่ <laughs> มันมันผิดนะแล้วเลือกให้เลือกจังหวัดด้วยคือบางคนบอกว่าครูคะหนูตาลายทำไมคะหนูอยากสมัครภาคเหนือเขตสองแต่มันติดกับภาคภาคใต้เขตหนึ่งดันไปติดภาคใต้เขตหนึ่ง เอาแล้วทำไงอ่ะก็ต้องไปสอบภาคใต้เขตหนึ่งสิคะ หนูติ๊กผิดอ่ะหนูแก้ได้ไหมไม่ได้ก็เขาบอกว่าห้ามแก้ เขาเขาบอกแล้วว่าห้ามแก้โอเคปะอ่ามีคนถามว่าในช่างเครื่องกลอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพูดทั้งหมดนะคะว่าใช้ปริญญาอะไรสอบนะคะทุกตำแหน่งเลย โอเคมีวุฒิตรงตามตำแหน่งที่รับสมัครเดี๋ยวข้าพเจ้าจะเปิดโพยนะคะว่าเอ่อตำแหน่งนี้ใช้วุฒิอะไรสมัครอย่าลืมกดติดตามครูแอมมี่ไว้ด้วยนะคะขอบคุณ ถ้าหากใครจงใจกรอกข้อมูลอันเป็นเท็จจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะคะ เนาะส่วนไอ้วิธีการเซ็นน่ะเดี๋ยวครูแอมมี่สอนเซ็นไว้ดีกว่า นะเดี๋ยวครูทำคลิปแยกให้ <laughs> ใน TikTok นะขออนุญาตท่านต้องรับผิดชอบตรวจสอบ ถ้าท่านพบว่าตัวเองอ่ะวุฒิไม่ตรงแล้วไปเผลอสมัครแล้วเขาตรวจในภายหลังว่าวุฒิท่านไม่ตรงท่านจะไม่ได้รับการบรรจุต่อให้ท่านสอบผ่านท่านก็จะไม่ได้บรรจุและเขาจะไม่คืนเงินค่าสมัครสอบให้ท่านด้วยสี่ร้อยสามสิบบาทเขาเก็บไปเลยค่ะท้องถิ่น นะและถ้ายอมให้มีการแบบเออทุจริตอะไรเงี้ยค่ะท่านจะถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้เป็นข้าราชการท้องถิ่นไปตลอดชีวิต ห้ามนะ เปิดติวคอร์สท้องถิ่นนะคะหกแปดแล้วคือณเบื้องต้นเนี่ยติวมากกว่าแปดสิบชั่วโมง ต้องบอกคำนี้ค่ะว่ามันมันเนื้อหาค่อนข้างเยอะแต่ข้อดีคือติวครั้งหนึ่งไม่เกินหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งคลิปแล้วก็เฉลยละเอียดมีแนวข้อสอบจริงมากกว่าแปดร้อยข้อนะคะแล้วก็มีตารางติวชัดเจนคือมันง่ายค่ะมันรู้เลยว่าวันนี้ทำอะไรอะไรยังไงแล้วก็ติวเพียงแค่วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงติวสนุกเหมือนดูซีรีส์ค่ะเออมันจบได้ในสามสิบวันแป๊บๆเรียนแล้วมันใครรู้สึกว่าวันนี้ฟังครูแอมมี่รู้เรื่องพิมพ์รู้เรื่อง ใครรู้สึกว่าเรียนแล้วมันพิมพ์มันนะคะ